แอบยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มช้า ระวังเบี้ยปรับรุนแรงกว่าที่คิดหลายธุรกิจคิดว่ายื่นภาษีมูลค่าเพิ่มช้าไม่กี่วันคงไม่เป็นไรหรอก หรือเดี๋ยวค่อยจัดการทีเดียวหลายเดือน แต่รู้ไหมว่านิสัยเล็กๆนี้อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ที่เสียทั้งเงินและโอกาสทางธุรกิจ ปัญหาภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เป็นเรื่องที่พบบ่อยมากในธุรกิจ SME ไม่ว่าจะเป็นการยื่นไม่ตรงเวลา การคำนวณผิดพลาด หรือการเข้าใจกฎเกณฑ์ไม่ถูกต้อง ซึ่งล้วนนำมาซึ่งปัญหาส่งผลกระทบรุนแรงต่อธุรกิจได้ เคสจริงที่น่าปวดหัว สตูดิโอออกแบบกราฟิกแห่งหนึ่งละเลยการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ ภพสามสิบ ไปถึง หก เดือน เพราะคิดว่าค่อยจัดการทีเดียว ผลที่ได้คือต้องจ่ายเบี้ยปรับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของภาษีที่ต้องชำระ และเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน รวมเป็นเงินเกือบ ห้าหมื่น บาท นอกจากนี้ยังถูกจัดเข้ากลุ่มธุรกิจเสี่ยงที่ต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดในปีถัดไป ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงเวลามีหลายประการค่ะ หนึ่ง เบี้ยปรับและเงินเพิ่มที่สูง เบี้ยปรับสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของภาษีที่ชำระค่ะ และเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนของภาษีที่ต้องชำระ สอง เสี่ยงต่อการถูกตรวจสอบย้อนหลัง ธุรกิจที่มีประวัติยื่นภาษีล่าช้าถูกจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะถูกตรวจสอบแบบละเอียด สาม กระทบต่อธุรกรรมสำคัญ หากต้องการขอสินเชื่อหรือทำธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญ ประวัติการยื่นภาษีที่ไม่ดีอาจส่งผลต่อการพิจารณา สี่ ปัญหากระแสเงินสด การไม่ยื่นภาษีตรงเวลาอาจทำให้ภาระภาษีสะสมจนเป็นจำนวนมาก และเมื่อถูกทวงถามให้ชำระพร้อมกันอาจส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของธุรกิจ ข้อมูลล่าสุดจากกรมสรรพากรในปี สองพันยี่สิบสี่ สรรพากรเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยเฉพาะธุรกิจ SME ที่มีการยื่นภาษีไม่สม่ำเสมอ และนำเทคโนโลยีมาช่วยตรวจจับความผิดปกติของข้อมูลภาษีทำให้โอกาสถูกตรวจพบสูงขึ้นกว่าเดิม การยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ถูกต้องและตรงเวลาไม่ใช่เรื่องยาก และยังเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของคุณในระยะยาวอีกด้วย แล้วคุณล่ะ ยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มตรงเวลาไหม ติดตามคลิปถัดไปเพื่อเรียนรู้เทคนิคการจัดการภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างมีประสิทธิภาพ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเทคนิคการจัดการบัญชีและภาษีธุรกิจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ